มันยานจะบ่ได้กินบักม่วง มันตะกร้า
ล้มลงแล้วมาทับขอบเรือเนี่ย ขาดตกเรือเนี่ย หนองแม่อยู่หิน
ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม ทนายห้วยราชครับ มารายงานตัวครับผม พี่น้อง มื้อนี้มารายงานตัวไกลอีกแล้ว โอ้ มันหยังขึ้น พี่น้อง มันหยังขึ้นครับผม <laughs> มีคนแซวครับผม เมื่อกี้มีหยังขึ้นครับผม เมื่อกี้เว้าค้างไว้ครับ มาไกลครับ หนองวัวซอครับผม ติดเขตของประเทศของจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม เสียงวอครับ ให้เบิ่ง เสื้อแดงครับผม
กันแล้วครับ
สายแข็งครับ ผมบอกแล้วว่าอีกบ่โดนสายแข็งพ้อกันอยู่เรื่อยครับ กำลังเอาเรือลงไปครับ แหขี้โมกไปก่อนหมู่แล้วพุ่น เซียนแหขี้โมกครับ พ่อใหญ่สุริยาดอกไม้ไฟครับผม นี่ <laughs> แหขาดครับ เพิ่นบอกกันแหขาดครับ
สกลกับอุดรบ่คือกันเด้อ
พ่อใหญ่ยาแหขี้โมกครับ ปูนนั่งกอจออยู่บนครับผม ยูทูบเบอร์ใหญ่ครับ ปูนครับ ไทยอีสานบ้านเฮาครับผม คู่กรุงครับ เตรียมตัวแล้วครับผม มื้อนี้มันแท้เพิ่นบอก
ถุงลูกหลาใส่ถุง ใส่ถุงไปทิ้ง
เว้าอยู่นี่ก็ โตเต็งครับผม
ขยะเราเก็บใส่ขยะ
เช้าเนี่ยกินไปแล้วอาหารสิงโต กองทัพต้องเดินด้วยท้องเพิ่นว่า นี่บ่อประมาณไร่ 2 ไร่ครับ บ่ถึง ประมาณนั่นแหละ เอาจักเซียนมื้อนี้
ไม่น่าจะเกิน 15 ครับ ไม่น่าจะเกิน
เรื่องราคาบ่มีปัญหาครับผม เอาไว้ทีหลัง นี่บ่อประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดเป็นสองช็อตคือเก่าครับผม มันแท้เพิ่นบอก ติดตามครับผมพี่น้อง หนองวัวซอครับ แล่นไปแล่นมาอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวนี้เอิ้นบอกว่าซอดที่แถวนี้ได้ครับผม เพราะว่ามาดูแม่นบ่พ่อใหญ่พงษ์
ครับ
ติดตามครับผม บ่โดน ผมจะอยู่ทั้งแถวแถวนี้แหละ ติดตามครับ มา หัวเฮ็ดหยังเด้อ มาหลายอยู่ครับ เซียนโต่ง เซียนเอ็ด เซียนตีบ เซียนนุ ปุ่นอยู่ฝั่งน้ำบุญกันครับผม ติดตามครับผม ครับผมพี่น้อง ได้เวลาครับผมพี่น้อง จับจองพื้นที่ได้แล้วครับผม ลงไปแล้วครับ นี่คือตัวเต็งครับผมพี่น้อง 1,050 บาทครับ 1,050 บาทครับผมมื้อนี้ ตัวเต็งนี่ลงไปแล้วครับ มื้อนี้สิมาดึงของใหญ่ พ่อใหญ่ย่าแหขี้โมก 1,050 บาทครับ บ่อตกปลาพายแก้วครับผมพี่น้อง หนองวัวซออุดรธานีครับผม ติดตามครับพี่น้อง สิเป็นจังใดครับ ตอนนี้กำลังเริ่มลงไปหาหม่องเจ้าของที่จับฉลากได้แล้ว กำลังเถียงกัน กำลังบอกกันครับผมว่าของเจ้าอยู่หม่องใด ของข่อยอยู่หม่องใดครับผม ยังบ่ได้มาอยู่ผู้หนึ่ง แต่ว่าก็บ่ได้ลงเบิดดอกครับผมนี่ ยังหากัน ยังจู้เจ้จู้เจ้กันอยู่ว่าสิลงหม่องใด ไปอยู่หม่องใดครับ สับสนครับผม โอ้ ปลาขึ้นครับ พี่น้องครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาลุ้นครับ มาม่วนมาเฮ เอาเจ้าครับผมพี่น้อง <laughs> บ่ต้องเว้าโดน มาติดตามครับผม สิเป็นจังใดมื้อนี้ บ่อตกปลาพายแก้วครับผม 1,050 บาท บัตรถืกๆ ครับผม นี่บัตรถืกแล้วนะครับ บ่หารนี่คือบัตรถืกแล้วครับผม กัน 1,000 บาทนี่ ติดตามครับผม สายแข็งสองหนองครับ สายแข็งหนองสองครับผมพี่น้อง <laughs> มื้อนี้หวังว่าก็สิมีหนองเดียวครับผม เอา ดึงก่อนหมู่เด้อ ผู้ใดสิดึงก่อนหมู่ครับผม พี่น้อง ดึงดิ้นแล้วครับผม พ่อใหญ่ย่าแหขี้โมก
แล่นแล้ว แล่นแล้ว แล่นแล้ว
ดิ้นตามแล้วของผู้ใดหมดครับผม ของก้าครับผมพี่น้อง เซียนก้าครับผม เอา พ่อใหญ่ย่ากำลังดึงขึ้น เอา เซียนก้าตก ตก เซียนก้า ไอ้พ่อใหญ่ย่าดึงขึ้นก่อนครับผมพี่น้อง สองตัว สองหางครับผม เซียนก้าว่าจังใด โอ้ย หมุนลุยๆ ครับ แต่ว่านี่ครับ เพิ่นอยู่ใกล้ๆ เพิ่นกำลังจะดึงขึ้น เบิ่งเพิ่นก่อนครับผม ดึงขึ้นมาครับ สองหางพี่น้อง สองหางครับผม เอาเซียน ผู้ใดดึง โอ้ เซียนใหม่เจอหยังครับผม ว่าสิกลับไปหาเซียนก้าครับผม เซียนใหม่เจอหยัง เซียนใหม่เจอหยัง ดึงขึ้นมาครับ ป๊าด พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม บ่แม่นดึง บ่แม่นนับให้ขึ้นเด้อครับผม นับตูปลาครับ ปุ้ย พ่ออีแม่ สามหางครับ โอ้ เซียนก้าดึงขึ้นแล้วครับผม โตบักใหญ่ โอ้ย โอ้ย ข้าแต่เบิ่งเซียนใหม่ครับผม ขาดไปพุ่น โตเต็งดึงหยังขึ้นครับ เอา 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 นี่เซียนโต้งครับ เมืองหนองบัวครับผม เซียนโต้งเมืองหนองบัวครับ ดึงขึ้นคือกันแม่นบ่ หรือบ่แม่นครับผม ส่งคืออยู่นะครับ <laughs> บางเทื่อก็เบิ่งบ่ออกครับผม ต้องขอโทษขออภัยถ้าเอ่ยนามไปผิด เอา เบิ่งทางนี้ครับผม หนึ่ง สอง น่าสิสามครับผม เท่าที่เห็นน่าสิสามครับพี่น้อง ดึงขึ้นครับผม ไปเรื่อยๆ มาพี่น้องมา ว่าจังไดครับนี่ อยู่กลางๆ โอ้ บ่แม่นครับ อยู่ริม อยู่ริมครับ แต่ว่าเพิ่นเข้าไปดึงปลาซื่อๆ ครับผม บ่ได้อยู่กลางครับ หันมาหาเซียนโต้งครับผม มีหยังดิ้นน้ำตื้มๆ อยู่นี่ครับผม เอา เห็นหางแล้ว เอ้ย โอ้ย พี่น้องครับผม อุ้ย บาดนี้ปาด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  กะโฮแม่ไง 10 กิโลแท้ครับตัวนี้ เซียนโต้งหนองบัวครับผม แต่ว่าก็อยู่ใกล้ๆ หนองวัวซอนี่แหละ เอ้า เขาเจ้าก็ดึงขึ้นด้วยกันครับ สองหางครับผม เพิ่นอยู่ก้ำกึ่งครับผม หนองวัวซอ หนองบัวครับ หนองวัวซอขึ้นอุดรครับผม หนองของเพิ่นน่ะก็ขึ้นอยู่หนองบัวพี่น้อง เอาเซียนใหม่เจอหยังบาดนี่ เอา พี่น้องดึงกันครับผม น่าสิเป็นของใหญ่ ดึง โอ้ย เบิ่งดิ้นครับผมพี่น้อง บาดนี่ของแท้ครับผม เจอของแท้จังซี่ เอา เจอของแท้ครับผม มา ขึ้นโชว์ อยากเห็น อยากเห็น อยากเห็นครับผม เอา ขึ้นได้บ่ได้ครับ ขาดหรือสิอยู่ สิขาดหรือสิอยู่ครับผม เซียนใหม่ สิขาดหรือสิอยู่ครับ จับ โอ้ย ตัวแรกบ่แม่นครับผม <laughs> ตัวนั้นมันตัวน้อยครับผม ตัวใหญ่ยังอยู่ข้างล่างยังบ่ได้ขึ้น เอา ดึง ดิ้น ดิ้นครับผม โอ้ย ตัวใหญ่ก็หัวทิ่ม ตัวน้อยหัวทิ่มลงไปนำกันครับผม แต่เพิ่นบ่ได้สนใจดอก เพิ่นสนใจตัวนี้ใหญ่ครับผม ดึง บาดนี้ เอา ดึง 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 บ่ขึ้นครับผม ยังบ่ขึ้น เอาไหม เอาไหมครับผม ตั้งไหม ตั้งท่าไหม เออ เออ ขึ้นครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับ โอ้ย ได้ตัวใหญ่เลยครับ เซียนใหม่ครับผม เซียนใหม่นี่พิบูลรัตน์พุ้นนะครับ อำเภอพิบูลรัตน์ครับผมพี่น้อง เซียนใหม่ แม่นบ่หือ น่าสิแม่นครับผม ผู้ใดดึงยังขึ้นอีก พ่อใหญ่ย่าแหขี้โม้ครับผม ดึงดีตามๆ เลยพุ้น หันมาครับ เซียนโต้งว่าจังได มีหยัง มีหยังอยู่บ่ ส่งคือครับผมพี่น้อง ส่งสิถืกครับ ติดตามครับผมว่าสิเอาหยังขึ้นมา ส่งคือ ส่งคือ ดึง หนึ่ง มีอีกบ่ข้างล่าง โอ้ย มีดิ้นครับผม สอง สองตัวครับผม สามตัว โอ้ย สามครับ สามหางครับผม เซียนโต้งครับ ได้กระโห้ตัวหนึ่งแม่ 10 โลไปแล้วครับผม เซียนโต้ง มา เขาเจ้าก็จะดึงคือกันแหละ ดิ้นคือกันครับผม ดิ้นหนึ่ง ข้างล่างมีอีกบ่ สองหางครับผม จังซี่ครับ มันต้องจังซี่ครับผม หวังว่าคือจะมีของใหญ่โชว์อีกตัวนะครับผม อย่าฟ้าวเบิดเด้อ อย่าฟ้าวเบิดครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง โชว์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีของใหญ่ขึ้นมาอีกบ่ครับผม นี่ดิ้น ดิ้น แต่ว่าบ่ได้แม่นครับ ลุ้นๆ คราวเดียวกันครับนี่ ประมาณ 4 โล 5 โลครับผมพี่น้อง เบิ่งคักๆก็คือสวายครับ แต่ว่าเซียนใหม่ได้ครับ เซียนกล้าได้นี่ปลาบึกครับผม นั่น มีหยังบ่ครับผม
ทางเซียนใหม่กำลัง
เซียนใหม่มีหยังครับ ดึงอีกแล้วบ่ บ่แม่นครับผม กินของน้อยไปก่อนครับ สองสามหางครับผม สองหางหรือสามสี่ครับผมพี่น้อง น่าจะสามสี่หางครับตัวนี้ โอ้ย หายแหนี่ โอ้ย เว้าผิดครับ ไม่โบวางได้ครับ ไม่โบ โอ้ย ไม่โบก็ได้ช็อตเด็ดคือกันแล้วครับ อยู่นำกันนี่ เอา ติดตามไปครับผม รอครับ รอว่าจะมีผู้ยกขึ้นโชว์อีกบ่ครับผม ผมว่าต้องมีครับ ยังบ่ได้จบง่ายหรอกครับ นี่เพิ่นก็ได้ไปเรื่อยๆครับผม เก็บตัวน้อยไปเรื่อยๆครับ ตัวใหญ่ต้องมีอีกครับผม รอไปเรื่อยๆ เบิ่งตัวน้อยไปเรื่อยๆครับ เอา ดึงขึ้น อย่าเงียบครับผม อย่าเงียบ ต้องการครับผม อย่าเงียบ ผู้ใด โอ้ย ถ้าไข่มกครับผม โอ้ย ได้หม่องหมอขนาดมื้อนี้ ได้หม่องหมอขนาดอยู่ ยังไม่โซ่ครับผม ใส่ ใส่ อิหยังหั่น เห็นแวบๆครับ น่าสิแม่นสวายครับผม ซาไข่มก หนองวัวซอครับผม บ่แม่นหนองบัวนะครับ ต่อขีดกันครับผม ใส่ขึ้นโชว์เบิ่งดู โชว์นำหมู่นะครับผม หนึ่งตัวข้างบน สองตัวข้างล่าง ตัวน้อยครับ ตัวใหญ่ครับผม บ่ต้องโชว์หลาย เฮาบ่ต้องโชว์หลายครับผม บ่ต้องโชว์หลายครับ <laughs> โชว์หน่อยๆครับ โชว์หน่อยๆครับผม บ่ต้องโชว์หลาย เอา ถีบลงไปแล้วครับ เรียบร้อย ผู้ใดดึงหยังอีกบ่ นี่ก็จะกำลังดึง กำลังลากครับผม บึ้ม บึ้ม หนึ่งหางครับผม ปลาสวายก็จะอยู่ประมาณ 4 โลครับ อยู่ประมาณนี้ครับ 3 โล 4 โลครับผม เอาเซียนใหม่ลงไปดึงอีหยังครับผมนี่ หึ มีหยัง มีหยังครับผม บึ้ม พี่น้อง บึ้มแล้วครับผม ตัวน้อยครับ ยังบ่แม่นตัวใหญ่ครับผม แต่ก็ยังดีครับ มีของให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆ เอา ขึ้นได้บ่ เออ เออ เอา มีจักตัวครับผม สิมีจักหาง มา โอ้ย บัดสิคาปลดตัวนี้เนาะบาดนี้ ปลดตัวข้างบนก็สิโดนครับผมพี่น้อง ใส่เวลาที่บาดนี้ ปลดปลาสวายครับ บ่แม่นปลดปลาแนวอื่น คันปลดปลาแนวอื่นสิแล้วไวอยู่ ปลดปลาสวายครับ แต่ว่าเพิ่นได้หางตัวหนึ่ง หางใหญ่อยู่ครับ เอาไปเบิ่งผู้อื่นก่อนครับ พุ่นก็เจ้ากำลังดึงพุ่น กำลังดึงกันสู้กันครับผมพี่น้อง ดึงครับผมพี่น้อง ดึง ดิ้น หนึ่งหางครับผม หนึ่งหาง เออ ดิ้น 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 บ่ใหญ่ครับผม กลับมาหาเซียนใหม่คือเก่าครับ ปลดแล้ว แล้วตัวนั้นครับผม กำลังต้อม กำลังหมุนกันที่เหลือครับผมพี่น้อง ดึงขึ้นมาครับ หนึ่ง สอง สาม แม่นบ่ ข้างล่างมีบ่ มีตัวน้อยครับผม สี่ครับพี่น้อง ปลดบาดนี่ ปลด ปลาสวายนี่ครับ ตัวนี้น้อยครับ ถือกันหลาย บุ้ย ไผอยากถือดอกครับ มันปลดนานแล้วครับผม อันตัวใหญ่ๆ ไข่เนี่ย เอา ผู้ใดอยู่ฝั่งนั่น เอา มีหยังครับผม มีหยังครับผม อากลากบ่ อากลากบ่ เดี๋ยวเบิ่งครับผม ลงไปเฮ็ดหยัง สิลงไปเฮ็ดหยังครับ แสดงว่าปลาดึงลากลงไป เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิเป็นจังใดครับผม ลากขึ้นมา ลากขึ้นมาครับผม บึ้ม เอา เห็นดีแล้วครับ บึ้มบั้มแล้ว บึ้มบั้มแล้วครับผม พี่น้อง หนึ่ง มีจักตัวครับผม เท่าที่เห็นนี่สอง บึ้ม สองครับผม สาม สองหรือสามตัวครับ สอง สาม ประมาณนี้ครับผม สี่ อาญะ สี่ครับผม ไปเอาไปปลดบาดนี่ มีผู้ใดอยากถืกหลายครับผม พี่น้อง เพิ่นบอกว่าปลดยาก ตัวมันน้อยครับผม ก็ถืกหลายปลดยากครับผม มีหยังซ่า ซ่าไข่มุก มีหยังโซ่อีกครับผม โอ้ย เอาขึ้นมาโซ่อีกแล้วครับ มีหยังสวายหรือว่าเป็นหยังครับผม บ่แม่นกะโฮแม่นบ่ บ่แม่นกะโฮครับผม บ่แม่นกะโฮ เอา ผู้ใดถือหยังอีกครับผม กลับมาหาเซียนใหม่ปลดแล้ว เราไปแหนั่นน่ะ มีหยังอีก มีหยังอีกครับผม ปลดแล้วเราบ่แหนั่นน่ะ คือส่งคือนะครับผม พี่น้อง ส่งสิดึง ส่งสิดึง ส่งสิดึงครับผม ดึงอีหลี ดึงอีหลีครับผม นี่ นี่ครับผม เอาอีกแล้วครับผม เซียนใหม่สิจับหางใหญ่ๆ ขึ้นให้เบิ่งครับผม เอา เอา ดึงกันครับผม โอ้ย แหเซียนใหม่คือหมานเลยครับมื้อนี้ เออ แหหมานครับ มื้อนี้หมานครับผม หมาน เออ เพิ่นบอกว่าเมียบ่มานำเลยหมานครับผม <laughs> มื้อใดเมียมาบ่หมานเพิ่นว่า <laughs> งานสิเข้าครับผม ไปโทษเมีย บ่โทษเจ้าของ ปุ้ย แต่ว่าตัวนี้ครับผมพี่น้อง ใหญ่อีกแล้วครับผม เซียนใหม่ได้ถืกของใหญ่อีกแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าสิใหญ่ส่ำใด ส่ำกันบ่กับตัวบังหัน โอ้ย ห่วงง่ายห่วงง่ายอยู่ครับผมพี่น้อง มึงเอา เอ้ย เอ้ย พี่น้อง เอา เข้าใต้ส้นเรือเฮ็ดจังได เอา อยู่ใต้เรือ อยู่ใต้เรือเฮ็ดจังได เอา ดึงออกมา ดึงออกมาครับผม ดึงออกมา ส่ำกันครับ สูสีครับผมพี่น้องครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกครับผม ขึ้น ขึ้นบ่ขึ้น เอาหนึ่ง
ขึ้นได้
เอาไหม โอ้ย พี่น้อง เอ้ย เอา ขึ้น ขึ้น เอ้ย โอ้ย ขึ้นยากขนาด
ใหญ่กว่าตัวที่
มันก็ขึ้นยากขึ้นซ่าแต่คนเบิดแฮง พูดน่ะ ยกมือครับผม บ่ได้ขึ้นยากหยังหรอกครับ คนเบิดแฮงครับผม ดึงกับมันหลาย เบิดแฮงติล่ะ สองหางครับผม เซียนใหม่มื้อนี้ ตัวใหญ่ๆครับ สองหางหมานครับ มื้อนี้หมานเมียเอแหล่เลยครับ เมื่อยเอแหล่ครับผม สองหาง สองหางครับ กระโห้ก็ได้ แม่นบ่ แต่ว่าบึก เอ้า สิ ไอ้ชาไข่มุก โอ้ย อุตส่าห์ลุ้นนำครับผมว่าจะได้จับหางใหญ่ๆนำเขาเจ้าเนี่ย เอาซ้ำนี่เอาครับผม กลับมาเบิ่งเซียนใหม่กำลังสิปลด เฮ็ดจังไดเอาลงจากเรือครับ ผู้ใดตัวหนึ่งนอนเอียงเลียงอยู่ครับ สองครับผมพี่น้อง เอ้ย ถือว่าหมานนะครับนี่ มื้อนี้หมานครับ ราคา 1,050 บาทครับผม มื้อนี้ เซียนใหม่หมานเลยครับ สองหางครับ หอยย่าแหขี้โม้ครับผม สิโซ่หยัง เอ้ย ผู้ใดสิโซ่อีก ชาไข่มุกก็สิโซ่คือกันครับผม โอ้ย ขยันโซ่ขนาดครับมื้อนี้ ขยันโซ่ครับผมมื้อนี้ เอา ยก ยก โอ้ย เฮ้ย คือดึงแพเลย โซ่เลยครับ โซ่ มีของต้องโซ่ครับผม น้อยหรือใหญ่ก็ต้องโซ่ครับ อย่าเก็บไว้ <laughs> ชาไข่มุกครับผม อุดรธานีครับ หนองวัวซอ สุดเขตจังหวัดอุดรครับผม บ้านเพิ่น เอาเข้ามาเพิ่น เอา โอ้ย ดึงขึ้นมา โอ้ย หนึ่งหางครับผม ว่ามันของใหญ่ บ่ใหญ่ครับผม <laughs> สวายครับ ทางหุ่นกับสวายกันครับผม ดึงขึ้นมา ดิ้นปวดปวดคือกันครับผม ตอนนี้เริ่มเจ็บสวายหน่อยครับ ตัวละ 3 โล 4 โลอยู่ครับผม พอดีกินครับ บ่น้อย บ่น้อยครับผม บ่น้อย โพดไปครับผมพี่น้อง ติดตามไปเรื่อยๆ ครับ น่า โอ้ย พญายาสิมีหยัง เห็นลากแหครับผม พญายา เห็นพญายาลากแหครับ สิมีหยังครับผม เอา ดึงขึ้น นี่เขาเจ้าเริ่มเอาปลาขึ้นมาแล้ว นี่ได้ถ่ายทอดเบิ่งเขาเจ้าเอาปลาขึ้นมาครับผม โอ้ย ดึงขึ้นมาแล้วครับ พญายาแหขี้โมกได้หยัง
ปลายี่สกใหญ่ครับ
ยี่สก เอา ทางนี้ก็ได้ครับผม เก็บไปเรื่อยครับ โอ้ย ผู้ใดนี่ ผู้ใดมาคุ้นๆ ครับบางหนึ่งหั่น กำลังสิเบิ่งครับ เซียนใหม่ยกทางนี้ขึ้นมาครับผม พุ่น ทางพุ่นเขาเจ้าก็ดิ้นอีกแล้ว เห็นบ่พุ่นน่ะ โอ้ย เบิ่งเพิ่นดิ้นเนี่ยพุ่น โอ้ย ครับผม อยู่ฝั่งนะครับ เพิ่นเอาเรือจอดไว้ฝั่งครับผม ลากขึ้นฝั่ง เก็บตัวน้อยๆ ครับผม สิมี นั่น เห็นบ่ หนึ่ง สอง พุ่นนะครับผม พี่น้อง ไปเรื่อยๆ ครับ แต่ว่าก็สิมีคนเริ่มเอาปลาขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องติดตามอยู่ครับผม เอา เอา พญายาแหขี้โมก อีกแล้วครับผม หมานอีกแล้ว ดิ้นบึ้มสองหางกระโดดออก เห็นบ่นั่นว่าปลาหลุดนั่น เห็นบ่นั่นน่ะ <laughs> ถ้าเบ็ดบ่เห็น ครับผมพี่น้อง นี่ผลงานเซียนโต้งครับ ได้กระโห้ก่อนหมู่นะครับผม อยู่ข้างในครับ นี่ครับผม เดี๋ยวสิเบิ่งว่าใหญ่ส่ำใดครับ อันนี้เพิ่นเอามาใกล้ๆ แล้วครับ ทางหมู่กับเซียนใหม่ครับผม แต่เซียนใหม่เพิ่นได้บึกสองหางพุ่นครับ พุ่น บุมบัมบุมบัมอยู่พุ่นครับผม โอ้ย เบิ่งกระโห้ครับผมนี่ กระโห้เซียนใหม่ก็ได้นะครับ โอ้ ตัวใหญ่นี่ ป๊าด พี่น้อง อื้อหือหือ อุ้ย เบิ่งครับผมนี่ ป๊าด ของเซียนใหม่ครับผม อุ้ย ใหญ่ๆ ครับ ตัวนี้ใหญ่ เอา บักใหญ่เลยครับ บักใหญ่ครับพี่น้อง อุ้ย ใหญ่ครับ ใหญ่ สุดยอดครับผม กระโห้ได้จักตัวก็สอง บึกสอง โอ้ย โคตรคุ้มครับผมพี่น้องมื้อนี้ เซียนใหม่ สุดๆ ครับ สุดๆ ผู้ใดสิเอาบ่รู้ครับ สงสัยเซียนเอ็ดสิเอาไปครับผมพี่น้อง มาไปเบิ่งของผู้อื่นนำ ตัวที่สองใหญ่บ่ ตัวหนึ่งใหญ่บ่ น้อยกว่านี้หน่อยหนึ่งกันวะ อื้อ
ตัวมัน ตัวมัน
นี่ครับ เพิ่นเอาอยู่เอามาใส่กันแล้วครับผม กระโห้สอง บึกสองครับ สุดๆ สุดๆ ครับผม มื้อนี้บอกได้เลยสุดๆ เซียนใหม่ครับผม สุดๆ ครับผม อู้ จังใดครับ เป็นจังใดครับผม
แก้วครับ ตำนาน
ปิดตำนานเลยบ่ นี่อย่าฟ้าวปิด
บ่ เรียกปลาไว้ให้
อ๋อ สิลงใหม่ครับผม
ร่วมซ้ำนี่แหละครับ
บ่อตกปลาพายแก้วเนาะ พี่น้อง นี่คือผลงานครับผม บ่อตกปลาพายแก้วครับ หนองวัวซอครับผม หนองวัวซอครับ
ว้าย
อุดรธานีครับผม บัตรคนละ 1,000 บาทครับ
ปลาป่วยอยู่นี่
1,050 บาทครับผม 15 เซียนครับ แต่ว่าต้องยอมเซียนใหม่ครับผม สุดยอดเลยครับ อู้ สุดๆ สุดๆ ครับ ก็สิขอจบคลิปคือกันครับผม อีกคนหนึ่งครับผม อันนี้ของผู้ใดนี่ ของผู้ใดนี่ เซียนกาก็ได้บ่ โอ้โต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  เซียนกาก็ได้ครับ บ่ธรรมดานี่ก็ เอ้า เจ้าของเพิ่นขึ้นไปโชว์ปลากระโฮครับผม นี่ครับ ของเซียนโต่งครับผม ปลาบึกตัวนั้นของเซียนกาว่าซั่น เซียนเน็ตกำลังโชว์ครับพี่น้อง เอ้า มันมาน มันมานครับ สิขอจบคลิปครับผม สิขอจบคลิปครับ ติดตามครับผมพี่น้อง โอ้ย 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 โชว์ซ้อมกันอีกแล้วครับผม นี่บ่อพายแก้วครับผม ติดตามครับ สิขอจบคลิปแล้วครับผมพี่น้อง ติดตามครับ ถ่ายตะลอนตะลอนครับ ทางยูทูบครับผม เดี๋ยวเฮาสิพ้อกันใหม่ครับ ทางเพจกันตะไนพาตะลอนครับ เฮาสิหาช็อตเด็ดให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม กับทีมงานสายแข็งครับ ติดตามครับผม สวัสดีครับผม โอ้ย อ่อนซ้อนของเชียงใหม่นี่แหละครับ มื้อนี้ เพิ่นบ่ได้กลับนะครับ เดี๋ยวถ้ามีช็อตเด็ดก็สิให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม ยังตัวเต็งอยู่ครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอยู่ดอกของตัวเต็ง
ว่ามันได้หมายดีนะ โอ้ ไปเอาปลาไปขายแล้ว พาไปยามปลาไหล
ไปยามปลาไหลอยู่เชียง ปลาไหลใกล้กับผมเนาะ